เรียบร้อยสวัสดีครับ พบกันกับ VjitThai ใน YouTube ครับมื้อนี้อยู่บ้านเนาะ บ้านก็อยู่อำเภอลำเทเมนชัยครับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ มาจากโคราชหมายถึงว่ามาจากไอ้อำเภอเมืองเนาะมาอำเภอลำเทเมนชัยก็ ตั้งแต่วันที่สี่เนาะฉีดวัคซีนวันที่สี่ฉีดแล้วก็มาเลยสรุปแล้วอยู่นี่มาฮอดบ้านลำเทเมนชัยนี่ก็กักตัวสิบสี่มื้อผ่านพ้นไปครับสิบห้า สิบหกมื้อแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าทำมาตรทำตามมาตรการของเขากำหนดมาเนาะครับเนาะ ก็ที่จริงก็โคราชคือกันล่ะมาจากโคราชมาโคราชก็ต้องมากักตัวอยู่โคราชแต่ว่ามาตั้งชุมชนเนาะก็เป็นนโยบายของเขาเราก็ทำตามไป ก็มื้อนี้ฝนตกพี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะซุมื้อก็ไป ก็กักตัวก็บ่ได้ไปไสอยู่นี่ก็ เลยสามมื้อสี่มื้อไปก็ออกหาเลาะบ้านน้อยนึงก็ไปเบิ่งฝายเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านช่วงนี้เขาเฮ็ดอิหยังเนี่ยก็ม่วนครับเป็นชีวิตของเกษตรกรชีวิตของชาวอีสานเขาก็บ่ม่วนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหาปูหาปลาตามธรรมชาติช่วงนี้เห็ดกำลังออกพี่น้องโอ้ยมากินแต่แกงเห็ดกับแกงปลาเนาะ ปลาก็ได้เห็ดก็ออก อาหารสมบูรณ์ดีครับ โอ้เป็นว่าไปแล้วบ้านไม่บ้านน้องที่ไม่ใช้ที่ผมอยู่นี่ก็ บ่ได้ภูมิฐานตั้งหมู่บ้านได้ดีมากเลยผมว่าผม มาเบิ่งคักๆแล้ววันอื่นก็ยังยังหาแบบนี้แบบบ้านที่อยู่นี่ยากอยู่เพราะว่าดียังว่าเตี้ยบ้านอยู่ติดมูลเนาะ ติดมูลหนึ่งติดห้วยหนึ่งติดโคกหนึ่งนี่แหล่งสำคัญนี่คือน้ำเลยครับน้ำมีน้ำก็ต้องมีน้ำใส่สะดวกไฟฟ้าไฟน้ำในน้ำไหลแห้งดีมากเลยน้ำประปาไหลแบบจากจากไหลเปิดนี่บ่เห็นน้ำใสไหลดีปานนี้นี่ วันนี้ดีที่สองคือหาปูหาปลากินง่ายพี่น้องนอกจากใส่ในการเกษตรใส่ในครัวเรือนแล้วก็ ไอหาปลานี่ล่ะน้ำห้วยนี่กำลังมาสีแดงผมไปถ่ายคลิปเมื่อวานนี่พวกพยายามต้อนใส่ต้อนแล้วก็ใส่มองใส่รอบยามเช้าก็ไปยามยามแลงก็ยามก็ในมาต้มมาแกงมาปิ้งมาโอ้กินจนกินเบื่อแล้วไปอืมแต่ว่าคันเบื่อเบื่ออันปลาก็กินเห็ดเทื่อล่ะขึ้นไปโคกคุณเออนี่ล่ะโคกมีน้ำมีโคกมีนาเนาะจบเลยชีวิตนี่สบายไม่ต้องไปเบี่ยงเงินไอ้ซื้อหาอาหารก็กินตามวัตถุดิบที่เฮามีเนี่ยสุดยอดเลยก็เว้าสู้กันฟังมาพี่น้องเนาะก็บรรยากาศฝนตกระลืมละเมื่อพายุเข้าอยู่ สองสาม มื้อคืนก็ตกเบิดคืนตอนเช้าก็ยังบนเช้าฟ้ายังมืดอยู่ก็บ่ฮู้จะไปไสละก็นั่งคุยกันเนาะฝากช่องกันด้วยพี่น้องเอ้ยช่อง VjitThai YouTube เปิดทำการมาจากปีแล้วนี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้าเนาะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ยี่สิบว้าหกปีแล้วพี่น้องหกปีได้อยู่สาม สามหมื่นซับเนาะ <laughs> สามหมื่นซับ สามหมื่น สามหมื่นห้าพันกว่านี่แหละ ยอดวิวก็น้อยลงน้อยลงหรอกยอดซับก็ขึ้นแต่ว่ายอดวิวน้อยเอาไปยังพี่น้องสู้กันไปชาว YouTube เนาะมันเป็นเน็ตหลายเด้ กัน มีคอนเทนต์ดีๆมันก็จะเบิ่งแต่ว่าเฮามันเป็นช่องบ้านๆนะไปพ้อหยังไทยนั่นก็ว่าช่องหลากหลายนะบ่เน้นว่าจะเฮ็ดอะไรนะ ก็มารวมอยู่ในในช่องเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าได้คลิปเที่ยวคลิปกินคลิปน้ำบ้านน้ำซองนี่แหละส่วนหลายก็มาอยู่ก็เป็นซบปัญหาโควิดนี่แหละก็เลยต้องต้องประมาณนี้เนาะจะไปเที่ยวคุณเที่ยวพี่ไปยังตลาดกันลำบากอะ ยากตามมาตรการของหลวงก็ว่าอะไรก็อยู่บ้านให้มากที่สุดแต่ก็ได้วัคซีนไปเข็มหนึ่งเลยพี่น้องเข็มสองก็เดือนเดือนหน้าวันที่สองเนาะก็จะได้สองเข็มอ่าก็จะคลายความกังวลความย่าน work from home มาดินั่นแหละ กินข้าวเช้าแล้วก็ไปวัดมื้อเช้าวันพระเนาะวันพระใหญ่อยู่นี่เพิ่นก็ที่จริงช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาอยู่ครับช่วงเข้าพรรษานี่ประเพณีอยู่บ้านนี่ก็ผู้เฒ่าก็ไป ถือศีลจำวัดอยู่วัดเพิ่นล่ะแต่ว่าชีวิตใหม่ New Normal นี่ก็เพิ่นไปตายามเช้าไปสวดไปทำวัดนะบ่ได้ไปนอนรวมตัวอยู่วัดคือสมัยก่อนผู้เฒ่าเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปในตาม ช่วงโควิดเนาะเอายังอีกอ่ะยังไงอีกว่ามาเบิ่งว่าเรื่องใดอีกกะมื้อนี้ก็มีแผนว่าสิไปชุมพวงอยู่ดอกครับมันสิไปธุระชุมพวงอยู่สิไปตรวจเบิ่งว่าเงินเพิ่นก็เข้ามาแล้วว่าในบัญชีมันกระดอนมาแล้วเงินประกันสังคมที่ว่าอิหยังก็ช่วยเหลือสิบจังหวัดสีแดงเข้มเนาะเพิ่นก็
เก่ามีสิบเก้า
ก็ ลงลงไอ้นั่นไปเพิ่นก็โอนมาให้แล้วล่ะก็ บ่ได้เปิดร้านก็เป็นเอามาค่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับค่าเช่าบ้านบ่ได้เช่าเพิ่นก็ไปจ่ายค่าเช่าอยู่พุ่นปิดทิ้งไว้ยามใดบ่จะ เปิดทำมาค้าขายได้ก็วัคซีนประมาณให้มันควบคุมได้หลายที่สุดเนี่ย มันก็สิกลับไปเปิดใหม่อีกทีนึงตอนนี้ก็ดูตามอำเภอไปก่อนพี่น้องไปไปเอาไม้เข้ามานี่ล่ะก็ไปดูมาดูก็บ่ได้นะเพิ่นเกรงใจเขาเจ้าอยู่แถวนี้เพิ่นก็ย้านเนาะมา ชีวิตนี่ก็โอ้โลกย้านคนย้านกันต้องย้านนะอันตรายบ่ฮู้ว่าไผมาจากไสเนาะต้องเฮามาก็บ่ฮู้ว่ามีเชื้อบ่ที่จริงเขาก็มั่นใจนะอยู่บ้านเขาบ่ได้ไปไสอยู่อยู่โคราชแต่เขาก็บ่มั่นใจเฮาบ่เห็นเฮาเนาะเฮามาก็กักตัวตามนี่นะก็อยู่บ้านลำบากพี่น้องเอ้ยอ่ะสู้กันไปครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับเจ็ดนาทีเนาะคลิปคุยกันวันวันหยังมื้อนี้ฮะลืมมื้อลืมวันไปเลย วันอังคารวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะเดือนกันยายน หกสิบสี่ครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับตากล้องปิดนะ ข้างหน้ามันก็เป็นสี่แยก สะพานสูง เลี้ยวซ้ายก็ไปพูนไป เนี่ยก็ ลำไปมาดเนาะ ลำไปมาดห้วยแถลง เลี้ยวขวาไปก็ลงมูลเนาะตรงไปก็โคราช ข้างหน้าธนาคาร ออมสินเนาะ นี่ก็ห้างทวีกิจ มีซื้อได้นะมาซื้อได้อุปกรณ์ตัดเย็บพร้อมเอ้ยมีร้านหนึ่ง มาไกลเลยพี่น้อง ร้าน อยู่หนองบัวอยู่ลำเทเวนชัยมันมีขายนะมันเป็นอำเภอน้อยๆ อันนี้เพิ่นมีนี่เห็นบ่ เราได้ตั้งอยู่นี่ วันนั้นก็มาซื้อรอบนึงแล้วแหละ ผมได้ช่วงกักตัวลอยมา ก็บ่ลอยก็เห็นกันหรอก มันก็มีเซเว่นพร้อมอยู่เด้พุ่นเซเว่น มี อะไรร้าน แว่นท็อปเจริญ สำเร็จครับใจกลางเมือง ชุมพวง ตลาดก็ไปมาแล้วนะครับ